สวัสดีค่ะค่ะ วิภาวดีสาธรราชนะคะ เกษตรอำเภอตาลสุมค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นะคะสำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุมนะคะ อยากจะขอ แนะนำนะคะ แล้วก็ เรียนเชิญท่านใกล้ถึงฤดูการผลิต ของเกษตรกรต้นแบบของอำเภอเราแล้วนะคะ คุณประดิษฐ์ซึ่งพรมนะคะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ซึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ผลิตอินทผลัมนะคะ ผลผลิตจะประมาณไหนเดี๋ยวอยากจะให้คุณประดิษฐ์เป็นคนแนะนำเลยนะคะ เชิญค่ะ
ครับผมขอบคุณครับอ่าในในส่วนของเอ่อสวนกนกพรอินทผลัมปีนี้นะครับผมผลผลิตก็ถือว่าออกมาเยอะนะครับแต่ว่า ก็ค่อนข้างจะออกช้าไปกว่าทุกปีประมาณเดือนกว่าครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยปกติก็อย่างเช่นที่ป้ายนี่เราก็จะเปิดสวนแล้วนะครับแต่ว่า
อืมปีนี้รอเกษตรอำเภอคนสวยค่ะ
ปีนี้ ครับจะต้องเลื่อนออกไปอีกประมาณเดือนกว่าครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็จะเป็นประมาณกลางเดือนกรกฎาคมถึงปลายเดือนนะครับ
ถ้างั้นเราเราเชิญทุกท่านไปรับชมเพื่อเตรียมรับฤดูการผลิตของอินทผลัมที่อร่อยนะคะ
ครับผม
อร่อยที่สุดในโลกก็ได้ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมของเออต้นแรกที่อยู่หน้าสวนนะครับก็จะเป็นไฮไลท์คือลูกเขาจะใหญ่ตัวนี้เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับสายพันธุ์มาจากเบรมนะครับ ครับจะลูกใหญ่นะครับ
ลูกใหญ่มากเลยค่ะลูกใหญ่มากปีนี้
ใช่ครับ ก็ เนื้อเขาจะหวานกรอบนะครับ
หวานกรอบ
นี่ลูกใหญ่ครับครับให้ท่านชิมก็ครับผม
ดูลูกค่ะ
ครับตัวนี้ช่อเป็นทลายแรกนะครับนี่ก็ถือว่าลูกใหญ่นะครับ
โอ้โห เราได้มาชิมแล้วนะคะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ ก็มาชิมแล้ว
ลองให้ท่านเกษตร
โอ้ลูกใหญ่หวานกรอบอร่อยค่ะ confirm ค่ะ
ครับ
อันนี้คือพันธุ์
อ่าสายพันธุ์เบรมครับเพาะมาจากเบรมครับผม
สายพันธุ์เบรม
ก็เนื้อเขาจะ
อร่อย ราคาน่าจะประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ที่สวนเฉพาะต้นนี้ก็โลละสามร้อยบาทครับผม
สามร้อยบาทแค่นั้นนะคะ
ราคาย่อมเยาอยู่ครับผม
เดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งเดือน
ใช่ครับ
อีกหนึ่งเดือนเราเรามาพบกันนะคะ
ครับ
ค่ะเชิญต้นต่อไปเลย
ส่วนส่วนนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เราปลูกไว้ก็คือใบฮีแดงนะครับ ตัวนี้ออกเป็นปีที่สองนะครับ อ่าช่วงนี้เขากำลังเริ่มเข้าสีนะครับตัวไหนพ้นเข้าแก่นี่ก็รสชาติหวานกรอบอร่อยแล้วครับ
สวย
ก็พร้อมพร้อมให้ชิมแล้วครับ
โอ้อร่อยค่ะอร่อย
อ่า พร้อมให้ชิมแล้วครับ
ไม่ฝาดนะคะแต่อร่อยหวานกรอบค่ะ
อ่าครับผม ครับผม
อุ้ยสุดยอด
สวยมากครับสีสวยมากครับ
อืม
นะฮะ
เยี่ยม